สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆคือครับมื้อนี้มื้อนี้เฮามาเฮ็ดแตะเช้าครับมื้อนี้ได้หยังยักนี่
ขาหมูครับ
ขาหมูครับนี่ คนลามอาจจะไม่ได้กินครับเมนูนี้กินไหม
กินครับ
กิน เดี๋ยวจ้าจ้าทุนไปถ่าเด้อนี่ครับ
อาจจะ ได้ครับ
มื้อนี้เสร็จพะโล้ขาหมูครับ ขั้นแรก สองขาเนี่ยเขาทอดก่อนใส่เลยไหม มา ไฟแรงไหมเนี่ยฮะ ฮะ ต้องใส่ไฟอีกดิ เร่งไฟหน่อยนี่ครับทอดเนี่ยหนังตึงกันเลยครับ
เอาขาวัวเลย
น้อย
เอ้าอยู่ทางไหนวะ
ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน
มันจะตกว่ะ
<laughs> โจกได้ปะเอาไปได้ปะเป็นยัง นี่ครับทอดหนังหมูได้ไหม เอายกขึ้นก่อนอ่ะ นี่ครับ เล็งสุดเลยอ่ะ นี่ครับ ทอดขาหมูกันนะครับเขาจะทอดในหนังมันตึงเลยจังสิมาต้มนะครับ
ขาหมูยูนาน
เดี๋ยวเมนูนี้ก็จะปล่อยให้น้องๆไป ทำภารกิจก่อนนะครับ นี่สิปะเขาทำแบบนี้นะ
ครับ
จริงเปล่า
จริงครับ
ยักษ์ เขาทำแบบนี้เอาขาจักลงนี่
อายะ
นี่ นี่ครับได้ขามา สองขานี่ประมาณโลกว่าสองเอ้ยสามโลครับ สามโลกว่า นะขออนุญาตให้มันสุกก่อนครับ นี่ครับเริ่มตึงแล้วครับขาที่ซ้อนแล้วครับนี่ สีบ่ตึงมันเลยเพราะว่าเขาเปล่ามันปะ เอาอยู่ปะเอานะ
ครับ
เอาเร็วๆเอายักษ์ปิดแก๊สเรา
ทางนี้ อืม
อันนี้
ถูกแล้ว
ดูไปดูมามันขายอยากครับจ่า
<laughs> ขายักษ์หรือขาใคร <laughs> ฮะฮ้อนวะใส่ใส่นี่ครับ
ขายอีก
<laughs> ยิ้ม นี่ครับเห็ดง่ายๆเลยครับบางคนก็เห็ดแหมกว่านี้บางคนก็ ผมก็เดาๆไปครับมั่วๆไป
ไอ้ที่ออกยามมาก็ชอบแต่นั่นแหละครับจ่า
อันนี้อะไร ฮะ
ไอ้ที่ออกยามมาก็ชอบแต่นั่นแหละครับ
ชอบอะไรนะ
ชอบเนี่ยครับ
อ่ะฉีกฉีกถุง
ถูกใจครับ
นี่ครับผงพะโล้ครับ เอาน้ำมาหน่อย ไอ้ผงพะโล้โอ้พี่แถมมีซองนี่ตาจะเพิ่งฉีกถุงนั้นนะเอาถุงนี้ก่อน นี่ครับผงพะโล้ใส่ไปก่อนน้ำบ่ทันเดือดมันเลยนะครับผม ใส่ไปเลยเอา เอามาฉีก กัด อืมนี่นี่เขาตุนเตาทานนะครับมันนี่ อ่ะ ผงพะโล้ โอ้ใส่สองถุงเลยเบง พอกระเทือนนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แกะไอ้ถุงน้ำตาลออก เอาใส่เบิร์ดโหลด มันต้องใส่น้ำอีกด้วยยังไงใส่ขาเหรอ
ไม่ไม่ท่วมนะครับ
ฮะ หืม เอาทัพพีมา
ถ้าใส่อันนี้ไม่ท่วม
ถุงนี้เลย นี่ก็จิตวงตามปริมาณที่ผมอยากกินนะครับเอาใส่เบิร์ดโหลด ก็ต้องตวงหรอกว่า
ดูแค่สีสันพอ
เออ
ใช่ครับ
อ่า คนพุกเห็นไหมหอมแล้วเนี่ย
ครับ หอมแล้วครับ
ใครพลาดเมนูนี้แสดงว่าพลาดนะ อ่ะ
ผมผมเข้าไปกันครับ
เท ตาลใส่ครับ
มือขวาไปแล้วต้องมือซ้ายครับ
เยอะไหมน้ำตาล
เยอะครับ
อ๋อพอ
อ๋อ
เติมไหม ซีอิ๊วดำ
นี่พอไหมครับ ใส่อีก
ฮะ ใส่อีก เดี๋ยวนั่นมาผักชี หนึ่งสองสาม
พอยัก
โอเคครับเดี๋ยวเขาสิเติมอ่าเอียงก่อน กระเทียมแล้วก็รากผักชีใส่อีกรอบหนึ่งเอาหมูใส่ก่อน ยักยกขาหมูมาใส่ ร้อนนะ เอาหยิบราม รามซอสฝาเขียวใส่ยัง ใส่เลย ลงไม่นี่แหละครับ มีไหมฟุกล้างก่อนนะ ใส่เลย เอานี่ใส่ซอสฝาเขียวนะครับยุบมาหัน
หายังไง
อืม
ผู้ถ่วงดี
โอ้โหพอดีเลยป่ะ เดี๋ยวสิใส่อ่ารากผักชีแล้วก็บุบ กระเทียมมาใส่ครับโอเคครับ